มาจ้ะทุกคน ตำทะเลยั่วๆค่ะ ไปตลาดนัดมาเมื่อกี้ ลงเด้อ เท่าไหร่นะพี่ตา 35 ใช่ไหม
30 วันนี้นะยัง
30 เหรียญค่ะทุกคน 30 เหรียญ เป็นเงินไทยก็ 200 กว่าบาทค่ะทุกคน เบิ่งจ้ะทุกคน ว้าว เบิ่งนะคะ อุ้ย คือเป็นตาแซ่บ โอ้ย น้ำลายแตกเด้อพี่น้องเอ้ย น้อง ปาด ตำทะเลยั่วๆเลยจ้ะ ปาด โอ้ย น้ำลายข่อยแตกพี่น้อง ไม่จ้ะ โอ้ย พี่น้องเบิ่งเด้อ ปาด พุ่นน่ะ โอ้ย
พูดให้พูดอยู่ที่พวกผมไม่มีพูดแล้วมันตก
ปูค่ะ
กินมันเกือบเจ็ดแปดตัวแล้ว
น้องปู โอ้ ขอชิมน้ำกันเลยพี่น้อง แซ่บแฮงเด้อ มา มา จะมากินด้วยกันพี่น้อง ขออนุญาตดูดมือ เด้อ หนังไก่แซ่บๆ สดน้ำก่อนพี่น้อง แซ่บ
ตอนนี้กับบักหุ่งแล้วเนาะ
เผ็ดแท้บัดเนาะ
สดทางสดน้ำอะไรลงทางสด น้ำอะไรลงทางพี่ สดทางพี่
เอาไปเลยข้างหลัง ถึงไหมพี่ ถึงไหม พี่ขยับเข้ามา
เครื่องท้องแล้วเนาะ
จ้ะ
ตั้งแต่กินกับผ้าล้างมือ
แบบร้ายค่ะทุกคน 210 บาท เนาะ ถ้าเป็นเงินเราเนาะ
ใช่ 210 บาท
30 เหรียญ ครับ
อยากซื้อมาอีกซะเนาะฉันอยากไปอิ่ม
เอา หนูว่าจะซื้อมาใหม่ หนูกลัวไม่นั่น
จะมีใส่ไทยเนาะ อยากไปอิ่มซื้อมาซะเนาะ
ทุกคน มาจ้ะ ลงเลยค่ะ สดน้ำก่อน
ต่อก็คือ
สูตรไก่ มีเส้นหมี่ด้วย
อืมผสมเลย
อืม ครับ มันได้สิดูดปูให้บ้าง อืม มันไม่เสียงดูดนะ
อืมหมอไปเลยให้
อืมให้ก่อน แซ่บแซ่บ อร่อยไหมพี่ตา อร่อยทั้งเผ็ดเนาะ
สวยหรอ
มาทุกคน
เผ็ดมากเลย
อืม แซ่บหลาย เพิ่นไปแบบพี่น้องเอ้ยน้ำต่ำสม สดอ่ะ อืม เป็นเจ้าที่แซ่บที่สุดในโจโฮเลยค่ะ เจ้านี้ก็จะขายในตลาดนัด อืม อืม
เผ็ดปะ
ไข่ต้องแซ่บ อร่อยมาก
เครื่องประกอบ
อืม คนเส้นหมี่ อืม กับเส้นหมี่ แซ่บกรอบ แก้เผ็ด มันสุดยอดมาก อยู่เมืองนอกก็ได้กินคือคนไทยนี่แหละค่ะ เพิ่นมีร้านไทยขาย ขายเหมือนบ้านเราทุกอย่างเลย
ตัว
เอื้อยลาวทั้งกินทั้งไห้ เอื้อยลาวทั้งกินทั้งไห้พี่น้อง ลาวเผ็ด เพิ่นบ่ออกกล้องนำ เพิ่นอยากอายกล้องเพิ่นนะ
ไห้ละ ไห้
ซดน้ำก่อน แซ่บเนาะ